โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Last Stand Aftermath นะครับ ใน part ที่ สิบ นะครับ หลังจากที่ part ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ตายไปนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นตัว safe zone แต่ว่าเนี้ยคือเขาเปลี่ยนมาเป็น ไอตัว military นะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็จะเป็นตรงนี้เลย ตรงที่ผมตายนะครับ ตอนที่ว่าโดนไฟคลอกตายใน part ที่ เก้า ผมก็จะเล่นมาสักพักนะครับ เพื่อที่มาถึงตรงนี้นะ โอเค เรามา ลุยกันครับ บอกเลยว่าปืนอ่ะ ผมเตรียมมาแบบนี้เลยดูดิทุกคน อันนี้กระสุนนะมันชอบ drop สลับกันใช่ไหมครับ ผมก็เตรียมมาสี่กระบอกเลย ดูดิกระสุนปืนก็จะมีเรื่อยๆนะครับ เสียงแหบนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าพอดี เหมือนจะไม่สบายนะครับ อ่ะโอเค ปืนที่ผมใช้ไปเก็บเสียงนะ เพราะว่าดีมาก ผมชอบเลย เดี๋ยวรอป้อมหันไปก่อนนะครับ แล้วมันก็ลีลามากเลยป้อมเนี่ย เฮ้ย ไม่ค่อยยอมหัน เราก็จะทำลายมันทิ้งนะครับ น่ะเรียบร้อย บางทีมันเกะกะเราไง เฮ้ย หันมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งห่วงกิน โอ้โห เสียเวลา อุ้ย นี่นี่เอาอีกแล้วเนี่ย อืม มองไม่เห็นน่ะ ลองกินน้ำดูนะว่ามันจะอันนี้ไหม มันจะดับ ไฟมันจะดับไหม เอ๊ะ เหมือนกินน้ำไฟมันจะดับนะทุกคน เอ้ยเราทำลายทิ้งได้นะทุกคน โดยการยิงเลยนะ อ่า นี่แหละต้องแบบนี้ ตอนแรกที่ผมตายผมก็ไม่รู้ไงว่ามันว่ามันยิงทำลายได้นะครับ ไอ้ผมเปลี่ยนปืนก่อน ผมจะสลับปืนไปเรื่อยพงที่เดี๋ยวกระสุนมันหมดนะครับ รอแป๊บหนึ่งไฟไหม้ทีโคตรนานและเลือดลดอย่างไวเลย แล้วไฟไปหลบอยู่ในมุมเงี้ยโอ้สุดยอด เฮ้ยออกมาก่อนโธ่ เรามีระเบิดไหมเนี่ย มัวห่วงกินเราก็หย่อนระเบิดเข้าไปเลย คือถ้าไม่งั้นเราจะเข้าไม่ได้นะตรงเนี้ย อ่ะห่วงกินดีนัก เออนั่นแหละ เลิกกินสักทีปะโถ เราระเบิดไอ้นี่ไปด้วยนะครับ แป๊บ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 อาวุธแตก โอ้ โอ้ดูดิ แต่โคตรยากมีระเบิดอีก อ๋อเราอ้อมเอา มา <laughs> เอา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  เฮ้ยวิ่งมั่วซั่ว โอ้โหโคตรเยอะ เดี๋ยวบางจังหวะอาจจะพูดน้อยหน่อยนะหน่อยนะทุกคนกำลังใช้สมาธิเดี๋ยวพลาด เฮ้ยยังไม่แตกอีก เอ้ายังไม่แตกอีกปะโถ เออ ศาสตร์เตรียมมาเยอะอยู่นะอาวุธไออาวุธประชิดน่ะ เสียงเหมยตัวใหญ่เลย อ่าโอเค นั่นไงตัวใหญ่จริงด้วย มันติดอยู่ข้างในทุกคน อ่าผมมีวิธีจัดการแล้วต้องแบบนี้ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าให้ไปแบบไปยิงแบบอย่างเดียวมันเปลืองกระสุนมากเลยอะ อ้าวเข้าไงอะ เฮ้ย อ้าว บั๊กเหรอ อ๋อ เพิ่งจะขึ้นปะโถ นึกว่าบั๊ก มันจะระเบิดไหมเนี่ยขวดเนี่ย หมดยัง เฮ้ยยังไม่มีเข็มให้ผมจริงเหรอเนี่ย โอ้ไม่มีแบตเตอรี่ คือแล้วก็ไม่มีใคร drop เลยครับแบตเตอรี่หายากในรอบนี้มีป่ะในกล่องเนี้ย ขอตะก้อนเถอะเออขอบคุณครับ โอ้โหถังน้ำมันซ่อนอยู่ตรงนี้ พระเจ้า นี่คือถ้าเกิดว่าไม่เข้ามาสุ่มกดนี่คือไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้โหเกินอ่ะ อีกแล้วอ่ะ โอ้โหยาวเหยียด รายงานผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยจอห์นโดนะสถานะเสียชีวิตจริงตอบสนองต่อเซรั่มสี่แปดไม่ได้ดีกล้ามเนื้อเกร็งเร็วกว่าที่คาดไว้และไม่ได้แสดงอาการเคลื่อนไหวเหมือนครั้งก่อน ผลตรวจเซรั่มสี่แปดขาดลำดับพันธุกรรมที่จำเป็น ในการซ่อมแซมเซลล์แม้ว่าจะช่วยฟื้นฟูได้บ้างเล็กน้อยก็ตามเถอะมีความเป็นไปได้ว่า แทนที่จะรักษาการติดเชื้อเราอาจ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันในการตอบสนองได้อย่างน้อยก็เป็นไปในทางที่ดีแต่ก็ยังน่าผิดหวังอยู่ หมายเหตุ จำเป็นต้องมีผู้ป่วยทดลองและเก็บตัวอย่างแอนติบอดีเพิ่มเติมเพื่อให้การทดลองนี้ประสบความสำเร็จ นี่อาจเป็นการรักษาโรคที่ที่ดีก็ได้นะ อ่าโอเค ประมาณว่าเขาน่าจะเอา มาทำการทดลองกันนะครับ อ่าโอเคเหลือจุดนึงไปรีบเรารีบไปครับเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่เราหมด ไอ้อันนี้เราต้องเข้าเพราะมีของ ไวๆเออ โอ้โหสองตัว โอเค โอ้โหกระสุนเพียบ แต่ไม่มีไม่ อ่าโอเคได้ ได้ได้พอดีแล้วก็เลเซอร์ ติดกับ เอ็ม สี่ แล้วกันเพราะว่าใช้บ่อยนะ น่ะตู้นี้เราตัดได้เพราะเราอัพมาแล้ว แปดเหรอโอเค โอ้โหเพียบเราไม่เอานะครับเราเอาแค่ อันนี้แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เราไม่เอาเพราะมันหนัก อันนี้เราเปิดไม่ได้นะแบตเตอรี่หมด เออเรามีระเบิดไหม เฮ้ยมีดิ จะเอาไปจัดการครับ ไอ้ป้อมปืนหน่อยข้างบน อ่ะเรียบร้อย ระเบิดเพียบเลย โอ้โหเกือบ ดันมาวิ่งข้ามอีกเกือบ อ๋ออันนี้เราหมดแล้วนี่ ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราสำรวจข้างบนก่อนจะได้ไม่ต้องกลับมาอีก เอ๊ะงงจังเดี๋ยวก่อนนะงั้นเขากลับทางเดิมครับมันงง อันนี้คือเราผ่านแล้วล่ะ อ๋อมันวิ่งลัดตรงนี้ได้โอ้โหแล้วเดินอ้อมทำไมเนี่ย อ้าว ได้ปะเนี่ยเหมือนจะวิ่งอ้อมโคตรไกลเลย มาได้ได้ครับแต่วิ่งอ้อมไกลมาก เฮ้ยไม่เอาดิเอาอันเดียว เฮ้ยยาหมดแล้วเนี่ยโอ้ย อ่ะ stamina อ๋อ ตัวนี้ โอเค พวกเราได้ยินคุณแล้ว คุณเจออะไรบ้าง อ่า มันเป็นสถานพยาบาลบางอย่างนะ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเรียก เอมมี่แป๊บนะ รอสักครู่ เอ่อ นายอยู่ในสถานพยาบาลเหรอ ข้อหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับว่า มีเอกสารพูดถึงเกี่ยวกับการรักษาอยู่บ้างไหม แล้วก็ข้อสองนะครับ มันเหมือนห้องแลบเล็กๆ อ่า หรือข้อสามนี่คือทั้งหมดเลย อย่างที่ฉันที่ฉันคิดออกอะไรประมาณนี้นะ มันก็ถูกทั้งสองข้อนะ ผมว่ามันเหมือนห้องแลบมากกว่า อ่ะ ผมจะตอบว่ามันคือห้องแลบนะ เพราะว่ามันเหมือนห้องแลบมากกว่า มันไม่เหมือนพยาบาล ห้องพยาบาลนะ มีอะไรเป็นประโยชน์บ้างไหม พวกเราสามารถใช้อุปกรณ์ได้ทั้งหมดนะที่คุณหาได้ คุณเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหม อ่า ผมก็มันก็มีให้เลือกว่ามีลักษณะเหมือนห้องกับคล้ายๆกับตู้กระป๋องนะ ไอตัวตู้นั้นแหละ อ่ะเราก็บอกว่ามันเหมือนกับเป็น ตู้กระป๋องแล้วกัน ก็บอกว่ามันต้องมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแน่เลย อะไรประมาณนี้นะ นี่มันมาจากที่ไหนวะเนี่ย เออ และทำไมพวกเขาถึงแพร่กระจายมันออกไป อะไรประมาณนี้นะครับ ก็บอกว่า ฉันจะให้นำอันนึงไปที่สภา พวกเขาน่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ ถามแล้วว่าเรามีอะไรอีกไหมแถวนี้ ที่เราอ่านเจอก็คือมีเอกสารเกี่ยวกับการรักษา เราก็ตอบว่ามันคือเอกสารเกี่ยวกับเกี่ยวกับการรักษานะครับ ขอโทษนะ คุณเพิ่งพูดว่าเกี่ยวกับการรักษาใช่ไหม เราก็ตอบว่าใช่แล้วมันมีเอกสารเกี่ยวกับการรักษาเซรั่มสี่แปดนะครับ บอกโอ้ยนี่มันเป็นข่าวใหม่สำหรับฉันเลยเนี่ย จากสิ่งที่หมอสเตทแมนบอกมานะ หลังจากเหตุการณ์ล่มสลายลงไป ก็ไม่มีใครทำงานหาทางรักษากันอีกเลย มันอาจจะเป็นวัคซีนก็ได้นะ แต่เป็นการย้อนกลับของการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น เอมี่บอกว่า มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยนะ งั้นเราต้องเลือกข้อล่างละ โอเค เลิกกัน โอเค เรารีบเห็นแล้วทุกคน เดี๋ยวเลือด เลือดเราหมด อ่ะ เราใช้ทางลัดนะครับ เหมือนเหมือนไม่ได้ลัดแต่มันวิ่งโคตรไกลเลย อ้าว ออกทางไหนทีนี้ อ๋อ นี่ไง โอ้โห มันวิ่งตรงนี้ได้เลยนี่หว่า โอ้ เราก็วิ่งอ้อมโคตรไกลเลย โอ้ เสียงป้อมปืนอีกแล้ว อาจจะผมจะรีบเข้าไปนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า ไอ้เสียงป้อมปืนนี่โคตรดังเลยทุกคน เอาอะไรไหมเนี่ย เอาไม่ไม่ได้ เราเข้าไปหวดได้ป่ะ ไม่ได้ครับมันสูงมันสูงไปหน่อย โอเคเราไปฝั่งนู้นครับ อ๋อก็ต้องวิ่งฝั่งนี้อยู่ดี ไหนมาแล้วระเบิด จากการป้อมได้ดีเลยครับไอ้ระเบิดเนี่ย มีประโยชน์ตรงนี้นี่แหละ อ่ามีคอมแบก ขอแค่น้ำหนักไม่เกินก็พอครับ เนี่ยเราเปิดไม่ได้เราเราไม่มีไอ้นี่ไง เราไม่มีถ่านนะครับเนี่ย โอ้โหเสียดายเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่มีไอ้นี่ด้วยไอ้อะไรนะไอ้ตัว electronic part นะครับ อ้าว อันนี้อาจจะมีก็ได้นะเข้าไปดูก่อน โอ้ไม่มี โอ้เสียดายมากเลย อ้อมโคตรไกลเลยทีนี้ อาจจะอยู่แต่พวกนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวผมจัดการมันก่อน เสียงเหมือนตัวใหญ่เลยป่ะ นั่นไงจริงด้วย เฮ้ยมีสวนมีสวน น่ะเรียบร้อย จะไม่มีจะไม่มีจริงเหรอเนี่ยโอ้ย ใจร้ายเกินขอสักอันหน่อยเถอะเสียดาย ผมว่าน่าอยู่รถคันนี้ชัวร์เลย โอ้ไม่มี อ่ะไม่มีงั้นผมก็ไปแล้ว คือถ้าถ้าเกิดว่าเจอแบบถ้าเราไปเจอเป็นห้องแลบอะเราจะสามารถไอ้นี่ได้ครับทุกคนเราสามารถไป เอาเลือดเลือดที่เราเก็บเก็บมามาทำเป็นวัคซีนได้ไง แต่ถ้าเกิดเราไม่เจอห้องแลบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่าคุณได้ยินฉันไหม เดี๋ยวนะเราต้องการให้คุณหยุดก่อน เราตรวจจับสัญญาณแรงมากจากตำแหน่งใกล้ๆคุณใกล้ๆกับคุณเลย เออฉันค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่า ว่าสัญญาณนี้คือสัญญาณที่เรากำลังตามหาอยู่ โอเคมันอยู่ที่ไหน ที่ใดที่หนึ่งทางเหนือของตำแหน่งของคุณ โอเคไม่ไกล ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ โอเคฉันจะไปตรวจสอบดู คุณอยู่ไกลออกไปมากเลยนะดังนั้นผมอาจจะผิดเองก็ได้ แต่คุณสามารถดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เออเหมือนเขาพูดกันเยอะเหมือนจะใกล้จบเลยทุกคน ใช่ไหม หรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวสำหรับเกม The Last Stand Aftermath นะครับเดี๋ยวผมขอจบไปเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part หน้าครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจช่องให้ผมสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ โอเคพบกันใหม่ part หน้าครับ